มาตำพริกกันต่อนะคะ เนี่ย ตำ นะคะเราก็จะไปตำต่อเอ้ยแล้วเราก็จะเอาไปทำให้ที่น้องนี่นะคะ เราก็จะเอาใส่เลย ตำอะไรต่อคะแม่
แล้วก็ไปหั่นเห็ดดิ
ฮะ
ไปหั่นเห็ดดิ
อุ้ย นะคะเราก็จะไปหั่นเห็ด เห็ดนี่ใช่ไหมคะแม่ เห็ดนี่ใช่ไหม ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ฮึบ
ก็มีดมา
ฮึบ
ผ่า
หั่น
ผ่าสี่
อย่างเงี้ยหรอ หรืออย่างเงี้ย
เฮ้ยผ่ายาวดิ อืม พอดอกเล็กก็ผ่าครึ่งก็พอ ผ่าครึ่งเลย ต้องหั่นเล็กหรอก พอละมั้งเอาไว้ปิ้งเนาะ
โอเค เก็บไว้นะคะ เอาแล้วนะ ล้างน้ำนะคะ นะคะล้าง
เอาน้ำมาใส่หน่อยดิที่ร่วง
เอาละ
ที่ร่วงมาใส่ เอาไปยกไปใส่หม้อ ตั้งไว้ตรงนี้
แล้วก็ใส่ลงไป เมื่อกี้แม่น้องจีนจับกล้องให้นะคะ
น้ำเยอะไปออกก่อน อย่าเพิ่งใส่
ค่ะเราก็มาปอกบวบหาเด้อ อะไรนะ ทุกคนคะ บวบของเฮามันแก่เลยค่ะเฮาก็เลยบ่ได้ใส่เลย เสียดายลูกต้องบักใหญ่โต เรามาดูแม่เด็ดผักติ้วนะคะนี่ผักติ้ว
แกงเห็ดใส่ผักติ้วเลยค่ะ
น่าอีแม่บอกว่าแกงเห็ดใส่ผักติ้ว สวัสดี เอฟ ซี นะคะ
สวัสดีค่ะ แม่แม่น้องจินนี่นะคะ
ค่ะ อืม
ทำกับข้าวกันค่ะกับข้าวตอนเย็น
ใช่แล้วค่ะ
แกงเห็ดใส่ผักติ้ว
ใช่แล้วค่ะ
ใส่เยอะก็ส้มเยอะนะคะ
<laughs>
เอาส้มหรือเอาไม่ส้มเนี่ย
พอแล้วมันส้มเผาได้นี่ นี่นะคะนี่
เปรี้ยวไปป่ะ ไม่เปรี้ยวหรอกเนาะ เดี๋ยวปลาร้าใส่ปลาร้าก่อนนะ
เรามาใส่ปลาร้ากันนะคะ
กินใส่ปลาร้าแล้วก็ใส่อะไรอีก
หืม
ใส่ปลาร้าใส่อะไรอีกใส่ผงชูรส
ผงนัวใส่ไปเลยเยอะๆเลยเฮ้ย ผงนัว ผงวิเศษต้องใส่นิดเดียวนะคะแซ่หน่อยแซ่บหน่อยแซ่หลายแซ่บหลาย อันนี้ ผักแมงลักนะคะนี่ นี่นะคะนี่ ผักแมงลักผสมกับผักติ้วนะคะ ล้างก่อน ใส่เลยใช่ไหมคะแม่ หรือยังต้องใส่ผงชูรสก่อน ผงชูรส ผงชูรสนี่นะคะ คนก่อนนะคะ โอ้ อ้า ช่วยแล้ว เยอะมาก นะคะใส่เลย ใกล้สุกยังคะ
ใกล้สุกแล้วค่ะ เดาะน้ำตาลหน่อยเนาะ
ค่ะ สักนิดนึง
เดาะน้ำตาลหน่อยนะคะปลาร้าก็หวานแล้วว่ะ
นี่ รอดูตอนเสร็จนะคะ ชิมนะคะครั้งนี้ เยี่ยม ชิมอีกซิมบ่ยุดเลย แช่บอีก สุกแล้วนะคะ นะคะนี่ค่ะ ชิมอีก ชิมเลยค่ะ มาเทใส่ถ้วยกันนะคะ
ก็ตอนกินมาเนี่ย ก็เออนี่พวกนั่งกินเนี่ย ตอนเฮ็ด
สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องปู่ผ่องย่าพา family ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
มันก็ได้กินอยู่